สวัสดีครับผมมาพบกับอึ่งฮะในรายการรถแซ่บเว่อร์ by BTS ครับผมหลายๆท่านก็งงครับกับชุดผมนะครับผมนะเป็นชุดอยู่บ้านครับวันนี้นะครับดูบังคับนะโดนบังคับมาจากทีมงานนะฮะ ว่าแฟนคลับรอดูอยู่นะโทรให้มาเลยครับก็มาครับนะวันนี้เอา Toyota C-HR ครับผมปี 2018 นะครับผมยังเหลือ warranty ศูนย์ของ Toyota ยังเหลืออยู่อีก1ปีเลยครับรถมือเดียวออกห้างป้ายแดงบุ๊กกุญแจสำรองนี่ครบเลยนะครับคันนี้ผมบอกได้เลยว่าใครได้ไปถือว่าโชคดีวิ่งมา 50,000 กว่าโล standard เดิมๆรถไม่เคยทำสีคำว่าไม่เคยทำสีหมายถึงว่าสีเดิมๆจากป้ายแดงเลยรับประกันทุกชิ้นส่วนนะฮะว่าเดิมจริงๆจากป้ายแดงใครมองหาอยู่นะครับไม่ผิดหวังแน่นอนกับ Toyota C-HR ปี 2018 เดี๋ยวไปดูภายในครับผมตามมาครับ เอาละผมคันนี้นะครับกิโลไมล์วิ่งมา 57,863 กิโลโตโยต้าครับรับประกันนะฮะ3ปีนะฮะ3ปีก็นับไปเลยครับ18แล้ว19 20 21นะฮะหมด warranty ศูนย์21 หรือว่า 100,000 โลนี่ก็เหลืออีกประมาณ 43,000 โลนะฮะ จะหมด warranty ศูนย์นะครับผมอ้าวมาดูครับ กุญแจนะฮะกุญแจจะเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะมีให้2ดอกนะครับผมของ Toyota C-HR แล้วพร้อมกับคู่มือการใช้งานมาพร้อมกับกระจกมองข้างพับแล้วก็ปรับด้วยไฟฟ้ากับปุ่ม push start นะครับกุญแจนะฮะใส่กระเป๋าแล้วสตาร์ทได้เลยนะครับผมพวงมาลัยออกแบบมาเป็น3ก้านพวงมาลัยครับมี multifunction สามารถเชื่อมบลูทูธนะฮะรับโทรศัพท์ได้นะครับ คันนี้นะฮะมี cruise control หน้าจอตั้งนะฮะคันนี้ไม่มีเนนะฮะมาพร้อมกับกล้องถอยหลัง Full HD เลยนะฮะกล้องถอยหลัง Toyota C-HR นะฮะอุณหภูมินะฮะแยกซ้ายและขวาเลยนะครับแรงลมใช้ด้วยกันนี่ครับต่ำลงมาก็จะมีนะที่วางของเล็กๆน้อยๆนะฮะที่ใส่แก้วน้ำนะอันขนาดใหญ่นะครับผมมาพร้อมกับเบรกไฟฟ้าแล้วเป็นเกียร์ออโต้นะครับเกียร์เล่น Tiptronic ได้นะครับผมคอนโซลก็ไม่มีอะไรมากครับนะฮะก็มีที่เก็บใส่ของเล็กๆน้อยๆมาดูเบาะกันบ้างครับเบาะนะฮะทรงเบาะสวยไม่ยุบนะฮะฟองน้ำไม่ยุบนะฮะไม่ยุบเลยนะฮะทรงเบาะนี่สวยเบาะตัวใหญ่นั่งได้เต็มหลังนะครับผมหลังคาครับสะอาดสะอ้านดีนะครับไม่มีรอยเลขยันใดๆทั้งสิ้นนะฮะถือว่าสวยรถไม่มีกลิ่นอับของการดูดบุหรี่ใดทั้งสิ้นหรือว่าความชื้นเหม็นหนังใดๆทั้งสิ้นนะครับผมเดี๋ยวไปดูด้านหลังครับผมครับตามมา เอาละครับผมมาดูนะฮะด้านท้ายนะฮะ C-HR นะฮะการออกแบบไฟท้ายมาผมก็ว่าเฉียบขาดมากนะครับผมดูเก๋ดูทันสมัยนะครับไม่ว่าจะเป็นสปอยเลอร์ด้านบนนะครับผมไม่ว่าจะเป็นชุดแต่งนะฮะที่มีโค้งเว้ารับนูนตัดกับสีดำตัดกับสีตัวถังรถนะครับผมถือว่าโอเคมีกล้องถอยหลังนะฮะเดี๋ยวมาเปิดดูครับ นะคันนี้ไม่เคยติดแก๊สนะฮะฝารองถาดครับยังอยู่ครบนะฮะฝารองเนี่ยครับผมนะมาให้ยังอยู่ครบอยู่นะฮะ นี่ครับวางเป็นแบบนี้นะครับมันจะวางแบบนี้นะครับผมมาดูครับยางอะไหล่นะครับผมยางอะไหล่ประแจตอนนี้นะฮะพวกนี้ไม่น่ามียางอะไหล่แล้วส่วนใหญ่จะเป็นยางรันแฟตนะฮะแต่ว่ามีปั๊มลมไฟฟ้านะฮะติดมาให้กับกระปุกน้ำยานะฮะนี่ครับกระปุกน้ำยานะฮะติดมาให้นะครับผมยังอยู่ครบนะครับแล้วก็แม่แรงประแจนะฮะอยู่ครบหมดเลยนะฮะอุปกรณ์นะครับผมมาดูครับน็อตครับเดิมบางมากครับผมคันนี้ตั้งแต่ผมบอกครั้งแรกแล้วว่าผมรับประกันว่าสีเดิมทั้งคันนะครับผมไม่ต้องดูอะไรมากมายครับผมมีรับประกันหลังการขายให้พร้อมเขียนลงในสัญญาซื้อขายเป็นตัวลายลักษณ์อักษรให้เลยไม่ได้พูดปากเปล่านะฮะมีการยืนยันเป็นลายลักษณ์อักษรให้เลยว่าไม่แท้ชนจมน้ำพลิกคว่ำคนตายรถผมรับซื้อคืนนะชนให้เลยนะครับเมนูเม็ดอาร์คอยู่ครบผมนะ ไปดูด้านหน้าต่อเลยไป เรามาดูด้านหน้าครับด้านหน้านะครับผมไฟหน้านะครับผมขาวนวลใสครับไม่อมเหลืองไม่แตกไม่ร้าวสีกันชนหน้านะครับผมไม่มีรอยแม้แต่ตามดเลยนะสปอตไลท์นะครับใสเจ้าเลยนะครับผมหัวน็อตครับไม่มีรอยขยับเขยื้อนผมเหล็กแผ่นนอกเหล็กแผ่นในนะฮะรอยแนวยาซิลิโคนครับเดิมเดิมมากแผงกันความร้อนยังอยู่ครบปั๊มโลโก้คำว่าโตโยต้าติดกับฝากระโปรงยังอยู่ครบนะครับคานเดิมๆห้องเครื่องนะครับผมนี่ครับเครื่อง1,800สภาพห้องเครื่องก็จะเป็นแบบนี้เครื่องนะครับ VVTi ครับ Dual นะครับผมนี่ครับเป็นเครื่องตัวใหม่เลยนะครับผมรถสภาพแบบนี้นะฮะถ้าให้ผมตีเป็นเปอร์เซ็นต์นะฮะผมตีให้เลยครับตอนนี้ยังเหลือ warranty ศูนย์แบบนี้ด้วยผมตีให้ 90% นะครับผมกับรถสวยๆแบบนี้นะครับใครที่มองหาครับถูกกว่าป้ายแดงหลายแสนแน่นอนนะฮะคันนี้นะครับผมราคาฟังเลยครับ 689,000 บาทครับผม 689,000 บาทครับราคานี้จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ครับดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79 ครับ4 ปี 5 ปี 2.99 6 ปี 3.89 นะครับผมนะใครอยากจะมีรถเทิร์นครับเหมือนเดิมครับถ่ายรูปสำเนาถ่ายรูปไมล์แล้วก็รูปรถของท่านส่งมา add LINE นะฮะใครที่กลัวจะไม่ทันผมให้สิทธิ์ในการโอนมัดจำก่อนเลยครับผมนะฮะ 5,000 บาทนะครับผมโอนมาได้เลยบัญชีเดียวครับที่จะจองกับ Breyton Sure คือบัญชีนายจารุพัฒน์คำมันตีนะครับผมฟังอีกรอบนะฮะจารุพัฒน์คำมันตีนะครับผมบัญชีนี้คุณได้มัดจำรถ CHR กับ Breyton Sure แล้วเรียบร้อยนะครับผมให้สิทธิ์คนที่โอนมัดจำ3 วันนะครับแต่ถ้ามั่นใจนะฮะในรีวิวของอึ่งนะครับผม คุณสามารถจัดไฟแนนซ์อยู่จังหวัดนั้นๆของท่านได้เลยนะตอนนี้ยกเลิกเคอร์ฟิวแล้วกรุณามารับรถที่เบตันเองด้วยนะครับผมนะบอกก่อนนะครับ <laughs> นะฮะอย่าลืมชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งและกดติดตามไว้นะครับผมแล้วถ้าเป็นแฟนคลับอึ่งจริงๆนะฮะอย่าลืมกดแชร์อึ่งด้วยนะขอบคุณที่หลายๆท่านกดติดตามนะฮะวันนี้อึ่งลาไปก่อนสวัสดีครับ